ธานีค่ะไปตามต่อนะคะเหตุการณ์ที่เด็กหญิงวัย 13 ปีค่ะถูกรุ่นพี่วัย 14 ประมาณ 4 คนมารุมตบสาเหตุก็คือทางรุ่นพี่เข้าใจว่าน้องวัย 13 ไปเป็นแฟนมีอะไรกับหนึ่งในแฟนของรุ่นพี่ที่อายุ 50 ปี ฟังไม่ผิดนะคะอายุ 50 ปีล่าสุดนะคะตอนนี้น้องบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดคือจุดเริ่มต้นมาจากคลิปนี้ค่ะน้องถูกถ่ายคลิปนะคะตอนที่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกาย หลังจากถูกรุ่นพี่ตบรุ่นพี่บังคับให้ถอดกางเกงเปลือยท่อนล่างแล้วมีการถ่ายคลิปไปโพสต์ในโซเชียล นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะ ทางรุ่นพี่เข้าใจว่าตัวน้องเนี่ยไปคบกับนายโจ๊กอายุ 50 ปีเป็นแฟนของหนึ่งในคนที่มารุมตบแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะจนถึงตอนนี้น้องบอกว่าไม่กล้าจะไปโรงเรียนไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้านเพราะว่าอับอายแล้วตุลาคมก็เพิ่งจะถูกทำร้ายอีกเป็นครั้งที่2ด้วยน้องยืนยันว่าไม่ได้คบกับนายโจ๊กแน่นอนแล้วที่ผ่านมาแจ้งความแล้วแต่ก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะทางคุณปู่คุณย่าก็พาน้องไปแจ้งความที่สภ.บ้านดุงให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนที่เอาคลิปของน้องไปเผยแพร่ทางพนักงานสอบสวนรับแจ้งความแต่บอกแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ
บอกว่าให้ผู้เสียหายไปหาต้นตอคนที่ปล่อยคลิปมาให้ไม่งั้นจะไม่สามารถดำเนินคดีได้
อืม
ลองฟังเสียงทางพนักงานสอบสวนค่ะ
เพราะเราแคปได้แต่ ภาพใช่ไหมล่ะ เราแคปได้แต่ภาพได้แต่คลิปตรงเนี้ย เราแคปมันก็มีแค่คลิปมันไม่มีหัวถึงคนใครส่งใครอะไร หนูเอามาให้สารวัตรเนี่ยสารวัตรก็เห็นแต่คลิปอ้าวแล้วจะดำเนินคดีกับใคร
เนี่ยค่ะทางครอบครัวก็เลยติดใจว่าหลักฐานไม่ทบ ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องให้ทางครอบครัวของน้องไปหาต้นโพสต์แต่ว่าล่าสุดพอเป็นข่าวนะคะตอนนี้ตำรวจติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะหาคนโพสต์ให้เอง ทางรองผู้กำกับสอบสวนของสภ.บ้านดุงบอกนะคะว่าเดี๋ยวนัดทางคู่กรณีทั้ง4คนที่ไปก่อเหตุนะคะมาพูดคุยกันในวันที่7พฤศจิกายนและล่าสุดนะคะทางพม.ของอุดรธานีก็ไปให้กำลังใจน้องวัย13คือน้องเนี่ยไม่กล้าไปโรงเรียนสุดท้ายแล้วปู่กับย่าต้องไปลาออกให้น้องไปเรียนกศน.ก็ไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการย้ายโรงเรียนทีนี้มันมีคดีเก่าด้วยนะคะเป็นคดีทำร้ายร่างกายตอนนั้นก็ถึงขั้นเลือดตกยางออกก็ยังไม่คืบหน้าไม่มีการส่งฟ้องศาลคือทางครอบครัวบอกว่าทางเจ้าหน้าที่จะให้เซ็นยอมความอย่างเดียวแล้วก็ให้มีการจ่ายค่าปรับ500 บาทแต่ว่าปู่กับย่าก็ยืนยันไม่ยอมเซ็นแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะทางน้อง13บอกว่ายืนยันไม่เคยคบกับนายโจ๊กอายุ52 ปีแต่บอกนะคะบอกว่านายโจ๊กเนี่ยทักมาขอคุยด้วยได้ไหมแต่ว่าตนเองไม่ชอบก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าให้กลับไปดูแลลูกเมียด้วยเพราะว่าทางโจ๊กที่อายุ52 ปีอะค่ะก็มีลูกกับรุ่นพี่คลอดแล้ว1คนแล้วก็อยู่ในท้องอีก1คน คือน้องบอกว่าอยากใช้ชีวิตตามปกตินะคะขอให้ต่างคนต่างอยู่ปู่กับย่าก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับคู่กรณีของน้องให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับ
ถ่ายคลิปน้องไปโพสต์ในโซเชียลคือทางครอบครัวก็อยากจะขอให้หยุดการแชร์เพราะว่าน้องรู้สึกอับอายไม่กล้าจะออกไปไหน
พูดถึง